สวัสดีครับ คลิปนี้พาเด็กๆมาเที่ยว ศูนย์พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ หรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปดูข้างในกันครับ
น้องร้อนนะ บอกว่าร้อน บอกว่าร้อน
ตอนนี้ก็รอพี่กับแม่นะครับ เดี๋ยวมาซื้อตั๋วกัน พ่อกับตัวเล็กก็มารอแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวรอซื้อตั๋วก่อนแล้วเราก็เข้าไปภายในนะครับ นี่เราเข้ามาข้างในแล้วลูก เดี๋ยวเราไปซื้อ ตั๋วก่อนครับ ให้แม่ให้แม่ซื้อตั๋วก่อนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาภายในแล้วครับ เข้ามาภายในแล้วนะครับ นี่ มืดเลย อันนี้จะเป็นพระอาทิตย์นะครับ นี่จะเป็นดวง พระอาทิตย์ ของ ระบบสุริยะของเรานะครับ ตัวใหญ่ไหมลูก ตัวเล็กก็จะมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับเท่าที่เขาจะได้เรียนรู้ได้นะครับ แต่ก่อนก็จะพามา ตอนที่เขายังเล็กๆอยู่เลยนะครับ นี่ก็เป็นพิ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 ธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ ที่อยู่กาฬสินธุ์นะครับ เป็นสิ่งที่เด็กๆชอบนะครับ นี่พาลูกหลานของท่านมารับชมได้ในวันหยุดนะครับ นี่เราก็พาครอบครัวมาเช่นกันนะครับ นี่ที่วันหยุดของเราก็พาเด็กๆมาดูไดโนเสาร์ครับ นี่ ก็จะมีด้านล่างครับ ก็จะมีบอกว่าตัวอะไรเป็นยังไง บ้างนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยพี่พายอยากดูหินนะครับ นี่ เป็นแร่หินนะครับ หินอะไรบ้างลูกน้องท่าน
แม่ น้องเห็น
หืม
แม่น้องน้องเห็นรูปไดโนเสาร์แล้ว
น้องเห็นหินอะไรบ้าง เอาส่องดูอะไรไม่รู้นะพี่น้องครับ ดูอะไรเลยลูก อันนี้ตัว กอโซซอรัส กอกออะไรกอโกซอรัสอ่าชื่อเรียกเขาอะ
ป้าพาน้องขึ้นไปดูข้างชั้นบนหน่อย
นี่ไปดูไปดูตรงนู้นก่อนลูกป่ะ
ป้าพาน้องไปไป ชั้นบนหน่อยป้า
ไปแล้วครับตัวเล็กไปแล้ว ข้างล่างไงลูกน้องทัน นี่ เห็นไหม หันหน้ามาป๊าป๊าถ่ายรูปให้มา น้องทันหันหน้ามาเร็ว
ป้า
ครับ
ไปบอกปันปันดู
หนึ่ง ดูอะไรลูก
ป้าข้างในตัวมันมีกระดูกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับข้างในมีกระดูกแบบนั้นนะครับลูก นี่ ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ยเอามือออกสิ อีสานโนซอรัส ใช่ไหมได้มาจาก อีสานบ้านเรานะครับตัวเนี้ย นี่
ป้าอ่านดูหน่อยนี่ป้านี่ อ่านดูหน่อยนี่ บอกว่าให้อ่าน
นี่เราเข้ามาด้านในครับนี่ก็จะเป็นโครงกระดูกของ ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ที่ค้นพบ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นของจริงแล้วกันนะครับนี่จะเป็นกระดูกของจริงเลยนะครับ ก็จะเป็นกระดูกของจริงเลยอันนี้จะเป็นส่วนของจำลองนะครับ ตัวเล็กก็เป็นคนสะอาดครับจับอะไรปุ๊บก็ ต้อง ล้างมือก่อนเลยนะครับ พอไหม
ข้างในตัวนี้มันมีกระดูกแบบนี้ใช่ไหมป้ามาดู
ใช่ครับ
ป้าดูมาดู
ตัวนี้ที่มันตายใช่ไหมครับนี่ตัวนี้นี่ที่มันตายก็เพราะว่า ลาวา ลาวามันพุ่งออกมาลาวาระเบิดใช่ไหมภูเขาไฟระเบิด พอภูเขาไฟระเบิดปุ๊บ ก็ โดนพวกนี้ที่อยู่ข้างล่างลาวาระเบิดมานะครับ พอลาวาระเบิดปุ๊บมันก็ถล่มลงมามาทับถมพวกนี้นะครับส่วนแผ่นดินไหวมาน้ำท่วมพวกนี้มันก็ตายลงพอตายลงปุ๊บมันก็เป็นซาก
กระดูก กระดูกของจริงไหม
กระดูกของจริงครับนี่เขาค้นพบของจริงเลยนี่เห็นไหม ของจริงเลย น่าสงสาร น่าสงสารอยู่ครับ สงสัยมากเลย น่าสงสารไหมโนว่าน่าสงสารไหมครับ
ป้าแล้วตัวหางยาวๆตัวนั้นมันเป็นอะไรป้าน่ะ
เหมือนกันเลย
ในในป้าพูดหน่อย ไอ้ป้า
มันตายเพราะเพราะพวกแผ่นดินไหวโดนพายุพวกนี้ครับลูกไดโนเสาร์อ่ะ เขาก็จะ ตายพอพอทับถมลงนะครับไม่จับนะลูก พอเขาเสียชีวิตลงปุ๊บเขาก็จะเป็นซากไดโนเสาร์ อ่ะมาป้าป้าถ่ายรูปให้กับพี่ครับ
ตอนตอนนี้ ปากมันมันงับได้อยู่ไหม
ป่ามันงับไม่ได้ลูกมันตายแล้ว มันใหญ่ไหมหนูว่าเนี่ย สูงมากเลย
แล้วมันรักคนไหมป้าเนี่ย
หืม
มันรักคนไหมไดโนเสาร์เนี่ย
นี่ก็เป็นส่วนด้านล่างครับส่วนด้านล่างที่จะแสดงให้กับเด็กๆหรือว่าเราที่เข้ามารับชมนะครับนี่จะเป็นส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่เป็นจุดที่ให้เรารับชมเป็นจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่เลยแล้วกันนะครับนี่ ภายในอาจจะมืดนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่เด็กๆชอบนะครับที่มาดูไดโนเสาร์แล้วก็มาฟังคำอธิบายจากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ นี่ก็จะมีมีภาพด้วยนะครับนี่มีภาพที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ นี่ ด้านหลังนี้นะครับเราก็สามารถที่จะอธิบายให้ลูกๆเราฟังได้นะครับนี่ก็คือเป็นคลิปที่มาพาเด็กมาเที่ยวรับชม พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับพาเด็กมาเที่ยวได้ในวันหยุดสงกรานต์แบบนี้นะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ